ยืดมากแต่ตอนนี้เราชอบมากแต่เกลียดที่สุดคือ hip up นี่นะนี่นะ
เออ
เกลียดมากเลยอ่ะ
ท่าเนี้ย ท่าเนี้ยพูดเลย โอ้ pick up ตามเสียงได้เลย pick up ปุ๊บ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เออท่าเนี้ย
มือติดพื้นครับมือติดพื้นส้นติดพื้นครับผมโอ้โห
ไม่ถึง ซ่อนบนไม่ติดพื้นจริงทำยังไงก็ไม่ติด
ติดไม่ได้
เจ็บ
คือเป็นคนเคยเล่นในเครื่องนี้ป่ะที่มันแบบวางพิงผนังแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเอามือลงอะนะ
ที่ยืนอย่างเงี้ย
ทรมานมาก
ที่บ้านแมวมีอ่ะ
ตึงถึงคอ
ที่บ้านแมว
ที่บ้านแมว
เออ
ปูนไปป่ะ
ไม่ใช่แมว
ไม่ไป
อ๋อไม่ใช่ปูนปอนก่อน บ้านแมวอ่ะ นั่นแหละไปเล่นอันนี้มา
อ๋อไม่ใช่บ้านแมว
เข้าใจป่ะบ้านแมว
โอ้ย
บ้านแมว นั่นแหละเออ ที่บ้านแมวอ่ะมีแล้วก็ไปยืนมาโอ้โหยังตึง
บ้านก็มี
เหรอ
มีบ้างเหรอ แมว
บ้านแมว
แมว
บอกเราคิดถึงให้ร้องแมว
แมว แมวแมว
น้องไปขอก่อนแล้วกันน้องไปลงที่ขอก่อนนะ
เท่าไหร่นะ
จากปอนนี่15ครับผมเซตละ15เริ่ม หนึ่งเช้าวันนี้ครับเช้าวันนี้เช้าวันนี้3เน้นเน้นครับเก่งเน้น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 ให้รู้สึกถึงอกครับเน้นเน้นฮะนั่นแหละนั่นแหละ
คิวหุ่นดีนะมันบีบให้มันเข้ารูป
ช่วยหน่อย
เท่าไหร่
14แล้ว
ลงมาช้าลงมาช้าลงมาช้าขึ้นเอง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 
โอ้โหแขนอ่อนเลย
เฮ้ยเต้ยขอบ้างดิโอ้โห เดี๋ยวมันขาดตอนมาเลย
รีบร้อนนะ
ลงเลย1 2 3ไป นี่มาทำอะไร
เดี๋ยวหัวฟาดช้าช้า
โอ้โหโคตรกว้าง
เช้าวันนี้ครับเช้า
ช้า
โอ้โห
วันนี้เช้าวันนี้
โห แขนโคตรกว้างโห
ถ้ากว้างก็ฉีกอกออก
เออ
แต่จะไม่ได้ตรงนี้
ไม่จะเอาข้างในเลยตอนนี้
เออข้างในนะเห็นแล้วข้างในนะ
ถ้าฉีกอกออกก็ใส่เสื้อเท่นะ
ตรงนี้นะ
ตอนนี้เอาอกก่อน
เท่าไหร่แล้วคิว
ที่อกไก่เยอะดิ
10 15 ทีไป
เล่นก็ได้จังหวะอยู่เลยโอ้โหเล่นใหญ่ไม่ได้จังหวะ
เท่าไหร่แล้ว
หุ่นฝรั่งฝรั่งโตชัดๆหุ่นฝรั่งวัยรุ่นเนี่ยวันระวังหล่น โอ้ แต่ช่วงเนี้ยถ้าตื่นมาไม่ค่อยปวดแล้วนะ
ใช่มันฉีดแล้ว
มันชินแล้ว อาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ว่า ก็ได้เยอะอยู่นะอาทิตย์หนึ่งเราคิดพลาดเดือนหนึ่งดิ
โอ้ถามอยู่พี่อยู่อีกนะพี่แม็กอะ
พูดจาดีวันนี้โอ้จับมือ จับมือ จับมือก่อนโอเคจับมือ เท่าไหร่นะครูเมย์
17
วันนี้บอกครูเอ๋ ครูเอ๋บอกให้วิ่งนะอ๋อผมวิ่งไม่ได้ครับครูเมย์ไม่ให้วิ่งครับครูเมย์อะไร ครูเมย์อ๋อครูฟิตเนสผมไม่ได้อ๋อเขามีครูฟิตเนสด้วยไม่เอาไอเมย์
พี่ต่อเลยเนี่ย ไปเรื่อยเลย มาเลยนะ กี่ที อีกทีไหมอีกทีสุดพลังเลยลงช้าเอาโถ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลงช้าลงช้าหนึ่งสองสาม ลงเอาเลย
จะรอดใช่ไหม
หนึ่งสองสามลงช้า ลงเองลงเองหนึ่งสองสามช้ากว่านี้ช้ากว่านี้ต้านเองต้านเองต้านเอง
ไม่รอดแล้ว จิ้งเหลนหรือเปล่าเนี่ย
แต่มันจะรู้สึกแบบตึกตึกตึกกึกเลยเออนั่นแหละ
เหลืออีก20ค่ำคืนนี้อีกยาวไกลเหลือ20ที
ในคิวนี่สบาย
เฮ้ยอาทิตย์หนึ่งได้ขนาดนี้ก็พอแล้ว
โอ้โห ไอ้ตาน้องเลยน้องเท่าไหร่30แล้วเนี่ย
30แล้วผมไป 47
โอ้ยอีก 10 อีก10เดียวเอง
เรา60ไง
60เลยเหรอ
60 ดิ
60 เนี่ยพี่20ไม่พี่40ไหนบอกทำ2เท่า80น่าจะ2เท่า
ไหวมาก
ไม่ไหวแล้ว เอาออกไปจากพื้นที่ไปถ้าไม่ไหวเนี่ย ลงเลยไหมผมก่อน
ตัวจริงแล้วออกยังเขียด
ไปเลยหนึ่งสองสามลง เนี่ยลง
แรงหมดเตะแล้ว
ไม่ ก่อนคลาสนั้นผมก็ไป15 นาทีแล้ว
โอ้ยนี่ก็ทำเหมือนกัน
เออเราก็พักแล้วนี่ ไป
ทั้งวันเลย
ลุยหนึ่งสองสามหนึ่ง อย่าลืมนะครับลงช้าๆเน้นๆนะครับผมเก่งที่อกกับไหล่ไว้นะครับ
ระหว่างที่รอเขา
เนี่ยผมนอนหลับ8 วันนะตัวผมมีการเปลี่ยนแปลงนอนไม่หลับ
ฉัน
พี่ใช่ไหม
หนึ่งสองสาม ลงช้าๆลงช้าๆลงช้าๆกว่านี้ช้ากว่านี้ช้ากว่านี้เออ ขึ้นมา ลงช้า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 เน้นเน้นดึงปึ๊บอีกทีนึง ลงช้าลงช้าลงช้าดึงปึ๊บ10 รอบ โห แล้วหก
โหพี่ยกแค่
ช่วยไม่ได้หรอพี่ แต่วันที่ช่างรถ
พี่เขา
มัน
ก็มาบอกให้ไป
คนนี้
ที่เรา เฝ้าคอยไว้
วันนี้ก็ออกกำลังกาย
ว่า
น้ำมาน้ำออกกำลังกาย
ที่เรา
พี่อะนะ
ออกกำลังกาย
อะไรมาช้าจง
กินอยู่
ฮะ
กินมา
คอยมองหา ที่คง ไม่ทำให้เรา ช้ำใจ เพื่อจะเป็นคนนี้ ที่ใจ จะไม่โหดร้ายเกินไป หวัง ว่าใจ เขาคงดี
ตื้อตื้อ
อีสาน
อ่าด้วย
ดีป่ะยี่ห้อปกติอ่ะคือซื้อยี่ห้อเนี้ยซื้อบ่อย
อืม ชอบใช้
เคยก็ใช้รองพื้นด้วย
ของยี่ห้อเนี้ย แต่ว่าไม่ได้ใช้ทุกอย่างอะใช้บางอย่าง
เฮ้ย
แต่อันนี้อะใช้นานมาก
โอเคแต่มันไม่ติดอ่ะ มันไม่ค่อยติดป่ะ
มันนานมาก ติดนะ
แต่สีสวยอ่ะ
แต่สีมันเป็นธรรมชาติไง
ของเขามันออกแดงว่ะ
อืม
หุยหนาวอ่ะไม่ใช่หนาวนะ
กำเอาดิ
ไม่เอา
เอ้า พูดจริงเหรอ เอาเถอะ
อ่า อาบไหมนะสกปรกเหรอ ปกติเนี่ยจะเอา เนี่ยแต่มาอยู่สิขึ้นเป็นเดือนเลยป่ะ
แสดงว่ามันดึกนะเนี่ย ถึงขนาดมา
ปกติเราเลิกคลาสประมาณกี่ทุ่มคลาสสุดท้ายอะ
ประมาณ
3เหรอ
ไม่ถึง
ประมาณ5 ทุ่ม
ฮะเวอร์
ห้าเหรอ
ไม่ห้าก็สี่
มันต้องสี่สามสี่ประมาณเนี้ย แล้วครูใหญ่อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะฉะนั้นอาจจะเป็น5 ทุ่มแล้วตอนเราเล่นทะเลทลายอีกชั่วโมงนึงเนี่ยที่เที่ยงคืนกว่า
อืม ถือว่า นาน
ที่ใจจะไม่โหดร้าย เกินไป แต่ยืมไอ้นี่หน่อยดิ ว่ายืมของพี่เอ็มก็ได้
ฮะ ใส่ดีแล้วปวดฟันมากอะทรมาน
เปล่า เอ้ยโอ้พูดถึงฟันมีอะไรติดอยู่ในฟันไม่รู้
แต่ฟันเริ่มห่างละ
อ้าวไหนได้รีเทนเนอร์แล้ว
สระผมดีกว่า